เมื่อเรากลายเป็นเชฟและเราขายอาหารให้กับลูกค้าแล้วอาหารของเรากลับอร่อยมาก
จะไม่อร่อยได้ยังไงก็เธอจับฉันมาทำเป็นวัตถุดิบอ่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือส่วนผสมสุดพิเศษของร้านเราร้านเราคัดสรรวัตถุดิบเป็นพิเศษเลยนี่คือวัตถุดิบชั้นยอดที่เราใช้มาประกอบอาหารในวันนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนักเก็ตแสนอร่อย เชิญรับประทานได้เลยค่ะคุณลูกค้า
โอ้โห อร่อย อร่อยจนเพื่อนผมไปสวรรค์ ผมขอสาปแช่งคุณให้กลายเป็นอาหาร
เอออะไรอ่ะ และในทันใดนั้นเองฉันเองก็ถูกสาปให้กลายเป็นวัตถุดิบของอาหาร พวกเชฟต่างพากันนำร่างของพวกเรามาประกอบอาหาร
ช่วยฉันด้วย
พวกเราทุกคนต่างหนีกันเพื่อไม่ให้ตัวเองตุย บางก็วิ่งเข้าไปในเครื่องปั่นบางก็วิ่งเข้าไปที่เออ แต่ว่าฉันจะทำอย่างไรดีโอ้ my god จะทำยังไงดีอะทุกคนโอ๊ยตายแล้ว
ไอ้ขอนักเก็ตเพิ่มอีกสักสิบชิ้นครับ
และเมื่อลูกค้าเดินเข้ามาลูกค้าก็บอกว่าต้องการอาหารที่มากขึ้นพวกเขาติดใจในรสชาติที่ไม่เหมือนใคร และตอนนี้นะคะเราก็กลายเป็นวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อพี่ยืนดูแบบนิ่งๆแบบนี้ประหนึ่งว่าเราเป็นของตกแต่ง
ไอ้อย่าขยับดิเจ้านายได้แล้วครับคุณลูกค้า
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดิ
เพื่อนของฉันบางคนผันตัวเป็นเชฟและขายเพื่อนให้กันเอง <laughs> ทุกคนบางคนก็จับเพื่อนไปทำเป็นอาหารนะคะคือแบบนี้ยังไงกันคือเราสามารถเล่นเป็นเชฟได้แล้วเราก็สามารถที่จะเอ่อประกอบอาหารโดยใช้เพื่อนของเราเองได้เหรอเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เข้ามาเลยเร็วๆเข้าจะยืนแข็งทำไมล่ะฉันรู้ว่าเธอเป็นคน พอดีว่าเชฟเดินผ่านเราก็เลยแกล้งไม่ขยับค่ะทุกคนเอาล่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ก็คือการประกอบอาหารของเชฟนะคะ โอ้โหหั่นแบบนี้เลยเหรอ และเมื่อเชฟหั่นวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดใส่ลงในเครื่องปั่น
เดี๋ยวก่อน
แต่ทันใดนั้นเองนะคะพี่ก็สังเกตเห็นว่า เฮ้ย เพื่อนของเราสามารถจัดการเชฟให้กลายเป็นวัตถุดิบได้ โอ้ยอยู่ยากแล้วครับคุณผู้ชม